ตั้งนะโมพร้อมๆกัน ตั้งนะโมพร้อมๆกัน ตั้งนะโมพร้อมๆกัน
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมาหังภควา
อิมาหังภควา
อัตตภาวัง
อัตตภาวัง
ตุมหากัง
ตุมหากัง
ปาริจชามิ ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
ข้าพระองค์ขอมอบกาย
ข้าพระองค์ขอมอบกาย
ถวายชีวิต ต่อพระรัตนตรัย คือพระธรรม คือพระพุทธ คือพระสงฆ์ อิมาหัง อาจาริยัง อัตตภาวัง ตุมหากัง ปาลิจาชามิ ข้าแต่พระอาจารย์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้า ขอมอบกาย ถวายตัว ต่อพระอาจารย์ เพื่อเจริญ วิปัสสนากรรมฐาน นิพพานัสสมิ พันเต สติคลนัตถายะ กามฐานัง เท หิ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอท่าน จงให้ ซึ่งพระกรรมฐาน แก่ข้าพระเจ้า เพื่อทำให้แจ้ง ซึ่งพระนิพพาน เยเนวะ ยันตินิพพานัง พุทธาเตสัญจา สาวกา เอกายะเนนะ มัคเคนะ สติปัฏฐานะ สัญญินา พระพุทธเจ้า และเหล่าอริยสาวก ได้ดำเนิน ไปสู่พระนิพพาน ด้วยหนทางเส้นนี้ อันเป็นทางสายเอก ซึ่งนักปราชญ์ ราชบัณฑิตทั้งหลาย รู้ทั่วกันแล้วว่า ได้แก่สติปัฏฐานสี่ ข้าพเจ้า ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ปฏิญาณตน ต่อพระรัตนตรัย และต่อครูอาจารย์ว่า ตั้งแต่นี้ต่อไป ข้าพเจ้า จะตั้งอกตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติจริงๆ เท่าที่ตนสามารถ เท่าที่ตนมีโอกาส ปฏิบัติได้ เพื่อให้ได้ บรรลุมรรคผลนิพพาน ในชาติปัจจุบันด้วยเถิด ทุวังเม ชีวิตัง ทุวังเม มาลานัง อาวาสัง มะยา มาเลตพัง มาลานะ ปาริโยสานัง เมชีวิตัง ชีวิตเมวะ อนิยตัง มาระนัง นิยตัง ชีวิตของเรา เป็นของไม่ยั่งยืน ความตาย เป็นของยั่งยืน เราจะต้องตาย ตายแน่ๆ เพราะว่าชีวิต ของเรา มีความตาย เป็นที่สุด ชีวิตของไม่แน่นอนแท้ เป็นโชคอันดี เป็นลาภอันประเสริฐ ที่เราได้ปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน ไม่เสียที ที่ได้เกิด มาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา นะก็ให้นั่งหน้าคำ ท่ากรรมฐาน แล้วก็ว่าตาม เนี่ยนั่งในท่านั่งกรรมฐานแล้วก็ว่าตาม นั่งท่าไหนถนัดท่านั้นก็ว่าตามหลับตาค่อยหลับตาลง ว่าในใจ น้อมใจเข้ามาหาตัวเอง หะหัง สุขิโต มิ นิทุ โข มิ หะเว โล มิ หะพยาปัญโช มิ สุขีอันตานัง ปะริหา รามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปราศจากความทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความเดือดร้อน ไม่มีความลำบาก ขอให้มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด สัพเพสัตตา สุขิตา โหนตุ นิทุกขา โหนตุ อานิคา โหนตุ สุขีอัตตานัง ปะริหารันตุ ขอให้สัตว์ทั้งหลาย ทุก ตัวตน จงเป็นผู้มีความสุข ปราศจากทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ไม่มีความลำบาก ไม่มีความเดือดร้อน ขอให้มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด อิมายา ธัมมานุธัมมา ปฏิปติยา รัตนตยัง ปูเชมิ ข้าพเจ้า ขอบูชา พระรัตนตรัย ด้วยการปฏิบัติธรรม สมควรแก่ธรรมนี้ และด้วยสัจจวาจา ที่ได้กล่าวอ้างมานี้ ขอให้ข้าพเจ้า ได้สำเร็จผล สมความปรารถนา ในการอันไม่ช้าไม่นาน ด้วยเถิด การขึ้นพระกรรมฐานก็ได้เสร็จสิ้นจบลง แต่เพียงเท่านี้ เนี่ยก็ได้ ปฏิญาณตน ตั้งแต่ ถวายตัวต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถวายตัวต่อพระอาจารย์ แล้วก็ได้ตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็ได้แผ่เมตตาให้ตนเอง แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ แล้วก็น้อมปฏิบัติบูชาแด่พระรัตนตรัย เนี่ยเรา เป็นลูกศิษย์โดยแท้ เราปฏิบัติบูชาแด่ พระรัตนตรัย การบวชไม่จำเป็นต้อง บวช โดย ตัว การบวชที่ สามารถบวชบวชโดยใจได้ ถึงตัวเราจะไม่เป็นพระแต่ใจเราเป็นพระได้ เราก็สามารถที่จะทำได้ ไม่ต้องใส่จีวรสีเหลืองเราก็สามารถที่จะเป็นพระได้ ไม่ต้องใส่สีขาวเราก็หัวใจสีขาวได้ การบวชก็มี บวชกาย อย่างเดียวไม่ได้บวชใจ บวชใจ ไม่ได้บวชกาย หรือบวชทั้งกายหรือบวชทั้งใจ และอีกอย่างหนึ่งหรือก็ไม่ได้บวชทั้งกายก็ไม่ได้บวชทั้งใจ เนี่ย ไม่ว่าจะบุญเสริมกรรมแต่ง มันก็อยู่ที่ เจตนาของเรา ไม่ว่าจะบุญบ้างบุญน้อย มัน เวลาเราทำบุญมันก็อยู่ที่เจตนา มีมากมีน้อยทำตามกำลังศรัทธา หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเคยได้ เปรียบเทียบไว้ว่า นะก็เหมือนเราทำบุญแล้วเราได้อานิสงส์เท่ากับถูกลอตเตอรี่ ทำบุญแปดสิบบาทก็ได้เท่ากับหกล้าน เราลองคิดดูว่ามันมากขนาดไหน แต่ที่ของหลวงพ่อหลวงพ่อแค่แค่อุปมาอุปไมยให้ฟังเฉยๆว่า ให้มองให้เห็นภาพว่ามันได้มากขนาดนั้นนะ แต่จริงๆแล้ว ไม่ได้แค่นั้นนะ ได้ มากกว่านั้นเยอะ และต้องไป เสวยบุญ นะ ในสิ่งที่เราสร้างไว้โดยเป็นอัตภาพ เราลองคิดดูว่า ขนาดให้กับสัตว์เดรัจฉาน ได้ให้จานเดียว เราต้องได้รับอัตภาพถึงเกิดเป็น ยังต้องเกิดอีกตั้งอีกร้อยชาติ เกิดนะ เกิดอีกร้อยชาติ ถ้าเราให้ กับ คน เนี่ยหรือผู้ไม่มีศีล มันก็ได้เท่ากับ หนึ่งพันเท่า เฮียมันคิดดูว่าเราได้หนึ่งพันเท่าเราก็ต้องไปเกิด นะอีกหนึ่งพันชาติเท่ากับหนึ่งพันอัตภาพ เนี่ยข้าวจานเดียวนะ หรืออาหารมื้อเดียว เราต้องไป เกิดอีกพันชาติ โยมว่าเยอะไหม สภาพร่างกายมีเนื้อมีหนังมีเลือดมีน้ำเลือดมีน้ำหนอง นะมีเสลด นะเมีย มีเยื่อหุ้มในสมอง เห็นไหม แค่ ให้กับผู้ไม่มีศีลนะ ถ้าให้กับผู้มีศีลก็คูณขึ้นไปอีก คูณขึ้นไปอีก และนี่ถ้าเราทำทานนะ นะทานรองจาก ให้ธรรมะเป็นทานคือวิหารทานนะ ให้เราคิดดูว่า เราจะได้อัตภาพเท่าไหร่ แต่ต้องเกิดเป็น เทวดาอีก กี่ชาติ เกิดเป็นคนกี่ชาติเกิดเป็นมหาเศรษฐีกี่ชาติเกิดเป็นพระมหาสัตว์กี่ชาติ นะ เราก็ลองคิดพิจารณาดู แม้แต่ทำแค่ กระเบื้องแค่ปูวิหารทานแผ่นเดียว เนี่ยวิมานก็ ไปสร้างรอไว้บนสวรรค์ไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ไม่รู้สูงกี่โยชน์ นะก็อยู่ที่กำลังของศรัทธาเราบางคนก็อาจจะสูงถึงสิบสองโยชน์ นะสิบหกโยชน์ สิบสองโยชน์ในขนาดไหนสิบหกโยชน์ขนาดไหนโยมก็ลองคิดดูดิ วิหารของเราสูงนะ แค่อานุภาพของการที่ทำหลังคาแค่แผ่นเดียวโดยจิตศรัทธา ไม่ได้ทำเพื่อเอาหน้า ไม่ได้ทำเพื่ออยากได้หน้าทำเพื่อ ถวายบูชาแด่พระรัตนตรัย ยิ่งได้มาก มันอยู่ที่เจตนาของเรา ไม่ใช่ มาทำให้กับหลวงพ่อ ไม่ใช่มาทำเพื่อวัด เราต้องตั้งเป้าไว้เราทำเพื่อ ความตั้งมั่นของพระรัตนตรัย ความตั้งมั่นของพระศาสนาให้ศาสนายั่งยืนตราบเท่า ชั่วชีวิต ของอายุพระศาสนา ถ้าเราตั้งเป้า เราก็ยิ่งได้อานิสงส์มาก ไม่ใช่เราตั้งแค่วัดเราวัดในบ้านเราวัดในนี่เรามันก็ได้น้อย นะบุญ ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่จำนวนเงิน ขึ้นอยู่ที่กำลังศรัทธาหรือกำลังของใจ ใจของเราที่ศรัทธาที่เราตั้งมั่นว่าเราตั้งมั่นจะถวายกับใครหรือถวายแค่วัด หรือถวายแค่ หลวงพ่อวัดใดวัดหนึ่ง ก็ไม่ใช่ มันก็จะได้น้อย ถ้าเราตั้งมั่นว่าในถวายแด่พระพุทธศาสนาถวายแด่พระรัตนตรัย อานิสงส์ จึงไม่มีประมาณ นะเพราะฉะนั้น เวลามาทำความสะอาดก็ดีหรือทำอะไรก็ดี นะให้ตั้งมั่นตั้งเป้าไว้ว่าข้าพเจ้า ตั้งใจทำความสะอาดเพื่อความยั่งยืนของพระพุทธศาสนาเพื่อน้อมถวายแด่ บูชาแด่พระรัตนตรัย บุญกุศลนี้ที่ข้าพเจ้าทำขอให้ข้าพเจ้าได้บรรลุมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันกาล นะ ขั้นต่ำๆก็เป็นพระโสดาบันขั้นสูงขึ้นไปกันเป็นพระสกทาคามี นะขั้นรองพระอรหันต์ก็เป็นพระอนาคามีและขั้นชั้นสุดท้ายให้ข้าพเจ้าได้เป็นพระอรหันต์ ตามแต่บารมีของ ข้าพเจ้า ไม่เกี่ยวข้องโดยใคร นะบารมีของใครของท่าน เธอถ้าเรียกภาษาชาวบ้านของใครของมัน อยากได้ต้องทำเอาเอง เนี่ยเสร็จก็ค่อยๆคลายออก ลืมตาคลายออกแล้วก็กราบลงสามหน